สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผมพืชครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดก่อนที่จะไปเข้าห้องสอบเดี๋ยวเรามาติวกันสักห้านาทีนะครับก็เข้าสู่สภาวะปกติแล้วล่ะนะตอนนี้ร่างกายน่าจะกลับมาเกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่หุ้นสแกนกันเลยนะครับช่วงแรก มีหุ้นติดสไตรเกอร์ทั้งหมดสิบแปดตัวนะครับเดี๋ยวเราไล่ดูทีละตัว หุ้นแอดนะฮะตรงนี้ เป็นกลายเป็นขาขึ้นค่อนข้างแข็งแรงแล้วนะครับก็ระวังการพักใหญ่ๆให้เห็นแล้วกันนะครับเพราะว่าเวลาที่เขาชูดขึ้นไปเนี่ย ผมยังไม่เห็น volume ที่มันโผล่ขึ้นมาเลยอ่ะ <laughs> คือยิ่งขึ้น volume ยิ่งลดลงอ่ะก็ต้องระมัดระวังนะครับ ดูฝั่ง bid offer เนี่ยก็ปริมาณมันน้อยมากนะครับคือจะว่ายังไงล่ะเวลาที่เรามีหุ้นเยอะๆเช่นเราอมมาสัก สามแสน หุ้นอย่างเงี้ยบางทีเราไม่สามารถขายได้นะครับในราคา สามสิบจุดสองห้า หรือ ยี่สิบเก้าจุดห้า อย่างเงี้ยก็อาจจะขายไม่ได้เวลาขายทีนึงอาจจะหล่นไป สี่ห้า ช่องก็ต้องระมัดระวัง ในเรื่องนี้ด้วยนะครับหุ้น เอ แอล ไอ พี นะฮะชุดนี้พักสวยครับแนวรับอยู่ที่ประมาณแปดสิบห้าสตางค์นะฮะ เอเชียน ก็ไต่ขึ้นเรื่อยๆครับแนวรับอยู่ที่ประมาณสิบหกบาทครับหุ้น บี เอ อ่ะกลับมาอีกรอบนะครับรอบนี้แนวต้านอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่ามารอบนี้ยังไม่ได้เอา volume มาด้วยนะเออ volume ยังขาดขาดหายอยู่นะครับ อ่ะ เอช เอฟ ที ครับตัวนี้ตรงนี้เลยนะครับอ่าเราสามารถใช้ตัว ฐานของแท่งที่กระโดดขึ้นไปเนี่ยใช้เป็นจุดในการวาง stop loss ได้ก็คือ stop loss ที่ แปดจุดสามหก นะแนวรับก็ประมาณนี้ฮะ แปดจุดหก หุ้น เจ ดับเบิลยู ดี ชุดนี้ทำ hammer เหรอ เกือบ เกือบจะคล้าย hammer เลยเนี่ยหางยาวนิดหน่อยก็อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ stop loss ใช้เป็น สิบห้าจุดหนึ่ง ได้นะใครที่ตามมานะฮะ หุ้น เน็ก โอ้โห <laughs> อะไรของเขาเนี่ยพาขึ้นไปทัวร์สวรรค์นะฮะแล้วตอนท้ายก็ตบตบคว่ำนะฮะแบบนี้เรียกตบคว่ำ stop loss อยู่ที่ หกจุดหก ครับ โอเชียนมาถึงแนวต้านนะครับแนวต้านมันกดอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหก เนี่ยแนวต้านเดิมนะฮะเวลาที่ผ่านมาก็ต้องทำความเคารพกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปได้ก็แนวรับก็อยู่น่าจะประมาณนี้ฮะ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า แนวต้านใหม่คือ หนึ่งจุดเก้าห้า นะครับ หุ้น พี เอช โอ แอล ชุดนี้ก็คล้ายๆกันครับเนี่ยแนวต้านในอดีตตรงนี้นะครับก่อนที่มันจะผ่านมันก็จะค่อยๆผ่านนี้ไปเรื่อยๆแต่มันเป็นการจ่อเบรกขึ้นนะ นะเป็นการจ่อเบรกขึ้นแนวต้านถัดไปคือ สี่จุดสอง ครับ หุ้น พี เอ็ม ชุดนี้ก็สวยอยู่ครับ นะอันนี้ก็ลุ้นให้ผ่านแนวต้านถ้าผ่านไปได้ก็ นี่ มีแนวต้านเดิมในอดีต ถัดไปก็คือ สิบสี่ บาทนะครับ หุ้นพระรามนาย ชุดนี้แนวต้านอยู่ที่ สิบสองจุดสอง ครับ น่าจะผ่านไปได้นะครับ หุ้น พี เอส แอล ชุดนี้ต้องระวังนะครับ มันใกล้ถึงแนวต้านแล้ว ยี่สิบสองจุดสี่ แนวรับ สิบเก้า บาทครับ หุ้น เอส เอ็ม ดี ชุดนี้สวยมากเลยนะครับ อันนี้กลับตัว ในคลื่น จะเรียกว่าไงล่ะ จะบอกว่าคลื่นย่อยมันก็ไม่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเพิ่งเข้าตลาดมา แต่ตัวนี้มันเป็นคลื่นย่อยจริงๆนะครับ เพราะเนี่ยคลื่นพักทะลุเนี่ย อันนี้คือคลื่นย่อยจริงๆนะครับ แนวต้านที่ เป็นเลขกลมๆนะฮะ ก็จะประมาณ สิบห้า บาทนะครับ เอส เอส พี ตรงนี้ยังถือว่าเป็นต้นเทรนได้อยู่นะครับ แนวต้านอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ บาท เอส ที พี ไอ นะครับ ชุดนี้เบรกขึ้นมาแล้ว โอ้โห เบรกได้แล้วนะครับ แนวรับจะอยู่ที่ สี่จุดแปด ครับ นะ ในขณะที่แนวต้านถัดไปก็จะโซน ห้าจุดสองห้า ครับ หุ้น T-Pass โอ้โห วันนี้ ระเบิดระเบ้อเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดวิ่งมาถึงตรงนี้นะฮะ ใช้ time frame ย่อยไหม เพราะว่ายังไงมันก็เป็นแท่งใหญ่อยู่แล้วนะครับ มันไม่สามารถที่จะเข้าออกเร็วได้ด้วยแท่ง day นะครับ อาจจะต้องใช้ตัว ห้า นาที สิบห้า นาที สามสิบ นาที โอเค อันนี้เจอแนวรับแล้วนะครับ ที่ สี่จุดห้า ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าหลุด สี่จุดห้า อาจจะ แบ่งขายมาก่อนก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่แผนของเพื่อนๆแต่ละคนว่าจะทำยังไงนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับ Striker นะครับ แล้วก็มาดูที่สูตร Strong เท็น ติดทั้งหมด สาม ตัว หุ้น เอ แอล ที ชุดนี้น่าจะเป็นการเด้ง เด้งเพราะว่ามาโดนแนวรับเฉยๆครับ ก็เลยมีการเด้ง แนวต้านน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้า เท่านั้นเองนะ จี จี ซี นี้ไม่ค่อยสวยนะครับ อันนี้ผมขอข้ามนะครับ แนวต้านชุดนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดสี่ ครับ หุ้นทนานะครับ โอ้โห ชุดนี้ใช้ได้เลย แต่ขอดูปริมาณ โอเค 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 อ่ะ แนวต้านถัดไปนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด แล้วก็ถัดไปอยู่ที่ประมาณ สอง บาท ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับช่วงแรกของรายการ ใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเอง ไปเฝ้าได้เลยครับ ส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อ แล้วก็ตอนนี้ขอประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับใครที่ติดตามอาจารย์ภูมิ หุ้นเด้งใช่ไหมอ่า รายการหุ้นเด้ง ก็ตอนนี้จะเริ่มซีซั่นสองแล้วนะครับ สำหรับคอร์สหุ้นเด้งเปลี่ยนชีวิตของอาจารย์ภูมินะครับ จะเริ่ม อีกทีก็คือวันที่หนึ่งสิงหาคมนะฮะ อ่ะ ปิดรับสมัครวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมมีเวลาให้สมัคร หนึ่ง เดือน ถ้าเกิดใครไม่ทันก็ไม่ทันนะฮะ อ่า ใครไม่ทันก็คือไม่ ไม่รับระหว่างที่สอนนะครับ ส่วนใครที่อยากจะรีบเข้ามาในห้องเพื่อที่จะมาพูดคุยอะไรกันก่อน ก็สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับ ใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at Money Hero ที่ขึ้นไว้อยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ชื่อคอร์สว่าหุ้นเด้งเปลี่ยนชีวิตนะฮะ มีหลายคนเข้ามาให้กำลังใจ ผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ เออวันเขาบอกว่า เวลาที่คนจะรู้ว่าคนอื่นคิดยังไงกับเราก็คือในวันที่เราแบบป่วยแย่ไม่สบายสูญเสียอะไรไปสักอย่างหนึ่งใช่ไหมเอออันนี้ทำให้เรารู้จริงๆว่า ผู้ติดตามก็ก็รักเราแหละเออก็ขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกๆกำลังใจที่มอบให้กันและผมก็สัญญาว่าผมจะทำ รายการให้ดีและก็ดียิ่งๆขึ้นไปนะครับเพื่อ ตอบแทนให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามเราเข้ามานะครับ อ่ะเดี๋ยวเริ่มตอบคำถามแล้วกันนะฮะ เอส ซี ซี กลับตัวหรือแค่เด้ง ชุดนี้ถ้าในขึ้นยอดนะกลับตัวแล้วนะครับแต่ก็ต้องระวังนะตรงเนี้ย สามารถใช้ hammer ตรงนี้เป็นจุด stop loss ได้นะครับ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด นะเป็นจุด stop loss ได้นะครับ พี เอส ที ซี แนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างแบบนี้เรียกว่าพักตัว volume แห้งไหม อ่าก็น่าจะได้อยู่นะครับถ้าเรียกว่าพักตัว volume แห้งนะครับเพราะว่า volume มันก็หายไปอยู่เนี่ยเนี่ยเห็นไหม อ่าก็หายไปอยู่นะครับก็ได้ครับเป็นการพักตัวแต่ไม่ควรหลุดนะฮะไม่ควรหลุด สองจุดห้า นะครับถ้าหลุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่การพักตัวแล้วอาจจะเป็นการพักลงนะครับขอแนวโน้มหุ้น J ทุน สองจุดเก้าเก้า ตระกูล J นี้น่าจะแผ่วเลยไหม สองจุดเก้าเก้า ยังคงถือได้นะครับแล้วก็ต้องขอชมว่าต้นทุนดีมากน่าจะเป็นการซื้อแบบ buy on dip ใช่ไหมครับ นะการซื้อแบบ buy on dip เนี่ยเราจะไปขายที่แนวต้านครับซึ่งแนวต้านที่ใกล้ที่สุดตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดเจ็ดหนึ่ง ครับ สวัสดีครับอาจารย์พืช ช่วงก่อนเปิดตลาด เอ ที โอ มีตัวเลขการสั่งซื้อและขายมากน้อยแตกต่างกันออกไปตัวเลขพวกนี้มีผลกับการเทรดในวันมากไหมครับจำเป็นต้องมานั่งดูไหมครับ โดยส่วนมากนะครับผมไม่ได้ดูเลยนะครับหุ้นที่มันตั้ง เอ ที โอ เออผมพูดผิดไหมตอนแรก เอ ที โอ เนาะ at the op at the open ก็คือเป็นราคาเมื่อเปิดตลาดนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมันไม่ได้แบบเป็นหุ้นที่มีการเข้าตลาดวันแรกหรือว่า หุ้นที่เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องหมายหรือ มีการ เข้ามาของปริมาณการแปลงสภาพหุ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นเราถึงสนใจปริมาณ เอ ที โอ เพราะโดยส่วนใหญ่มันมันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรครับกับ กับราคาที่ ในแต่ละวันแต่ถ้าเกิดมันมีอีเวนต์เอออันนั้นก็ น่าจะต้องมาดูอยู่นะครับ แอล เอช เข้าที่ สองจุดสองหก ได้ไหมครับอย่างนี้ผิดกฎนะครับผมตอบไม่ได้นะฮะขออภัยด้วยเนาะ สอบถาม เจมาร์ท มีแนวโน้มจะขึ้นไหมครับติดอยู่ สามสิบเก้าจุดห้า ตรงนี้ ไอ้แท่งเนี้ยสวย นะชุดนี้สวย แต่ต่อต่อด้วยอันนี้อีกแล้ว อันนี้เป็น bearish ลงต่อนะครับ อ่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ stop loss ต้องเป็น สามสิบสาม ถ้าหลุดต้องขายครับนะตรงนี้ถ้าหลุดยังไงก็ต้องขาย โอเคอ่ะคำถามสำหรับวันนี้ก็อาจจะน้อยๆหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นการให้กำลังใจก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆครับ ก็เอาจริงนะ ขอให้ทุกกำลังใจที่ส่งมานะครับ ย้อนกลับคืนทุกๆคนนะครับร้อยเท่าพันเท่าเลย ก็ ในช่วงโอกาสนี้นะผมก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการมอบกำลังใจส่งมอบให้กับทุกๆคนด้วยเช่นกันนะครับ เรา ก็รู้นะว่าสถานการณ์ช่วงนี้มันไม่ดี ผมพยายามจะไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองที่มันไม่ดีนะ เพราะว่าผมก็เชื่อว่าทุกคนทราบมันดีอยู่แล้ว อืม ก็เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆนะ ก็ ผมก็จะพยายามให้ความรู้ในเรื่องของการลงทุนในหุ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมถนัดที่สุดเนี่ย กับนักลงทุนรายย่อยต่อไปนะครับ ผมคิดว่า สิ่งนี้มันจะเป็นภูมิคุ้มกัน หรือไม่ก็จะเป็นความรู้เบื้องต้นให้กับ ผู้ที่อยากจะเข้ามาสู่ในตลาด แล้วก็อยากจะมาหา อาชีพเสริมหรือว่ารายได้เสริม นะครับ หรือว่าอาจจะแบบไม่รู้จะเอาเงินไปวางไว้กับอะไรนะฮะ ก็เอาเงินมาลงทุนกับความรู้ แล้วก็ลงทุนในหุ้นเนี่ย ก็น่าที่จะช่วยให้หลายๆคนที่มีความตั้งใจจริงผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้นะครับ ก็อ่ะสู้ไปด้วยกันนะครับทุกคนอ่ะสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย